หมอกจ้ะ มา สวัสดียืดเส้นยืดสายก่อน หมอก มาขึ้นมา เนี่ย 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 เร็ว ขึ้นมา มาเร็ว เร็ว แม่เก่งจังเลย สุดยอดอะนี่ อุ้ยอุ้ยรับเล็บด้วยฮะเดี๋ยวหำ <laughs> เดี๋ยวหำแหกใจเย็นลูก <laughs> เดี๋ยวหำแหก <laughs> ใจเย็นนะลูก อืม รับดีๆลูกเดี๋ยวไข่แหก น่ารักจังเลย ไม่ถูกหวยนะหมอก เดี๋ยวชื่ออาหารมาให้